สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับคุณครูสุวิทย์เช่นเคย กับกิจกรรมเรียนวิทย์ คิดสนุก กับครูสุวิทย์นะครับ ในครั้งนี้ยังเป็นการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ นับวันยิ่งมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนทุกคนระมัดระวัง และก็ตั้งใจเรียนที่บ้านนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ตอนแบบทดสอบท้ายบทเรียน คำถามวิทย์ชวนคิดในวันนี้ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในหน่วยที่ 1 กันนะครับ มาแล้ววันนี้คุณครูจะขอวัดประเมินผลนะครับจำนวน 10 ข้อด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ดูข้อที่ถูกที่ผิดเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 เขามีข้อความมาให้นะครับในข้อที่ 1 ข้อความนั้นบอกว่าไม่สามารถสร้างอาหารได้นะครับ ไม่สามารถสร้างอาหารได้นะก็คือไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองนี่แหละจำเป็นต้องเป็นไง ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร จากข้อความข้างบนสอดคล้องกับสิ่งมีชีวิตใด 1 ดอกเข็ม 2 นกเอี้ยง 3 มะพร้าว 4 กะหล่ำปีครับ ข้อไหนดีครับ นักเรียนคิดว่าข้อไหน ดูโจทย์นะครับ คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ดังนั้นตรงความหมายนี้แสดงว่าสิ่งนั้นคือต้องเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ครับ สิ่งนั้นต้องเป็นสัตว์เพราะว่าสัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่น ดังนั้นสิ่งนั้นต้องเป็นสัตว์นะครับ ดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่2ครับเป็นนกเอี้ยงนะครับ โอเคนะครับใครถูกให้คะแนนกับตนเอง1คะแนนครับ มาดูข้อที่2ถ้าใช้ลักษณะการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ ลักษณะการดำรงชีวิตเป็นเกณฑ์นะครับของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตใดนะครับสิ่งมีชีวิตในข้อใด จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ ต้นกล้วย นะคำตอบก็คือ ข้อ3นะครับข้อนี้ง่ายๆนะครับทำไมจึงง่ายล่ะก็ ต้นกล้วยอะครับก็คือพืชนะครับ นะดังนั้นต้นดาวเรืองก็คือต้นพืชนั่นเอง ดังนั้น ที่ผิดเพราะอะไรยีราฟปลานิลแล้วก็นกพิราบเนี่ย ที่ผิดเพราะว่าอันนี้เป็นสัตว์ไงครับ นะดังนั้นกลุ่มเดียวกันกับต้นกล้วยก็เป็น ดอกดาวเรืองนั่นเองครับ นะที่บอกว่าผิดเห็นไหมต้นกล้วยนะต้นกล้วยคือพืชนั่นเอง นะครับ แล้วก็ ต้นกล้วยเป็นพืชต้นดอกดาวเรืองก็เป็นพืชนั่นเองครับ นะโอเคนะครับ มาดูข้อที่3ครับ มะลิหญ้า ต้นข้าวมีลักษณะการดำรงชีวิตตามข้อใด มะลิ นะครับ หญ้า ข้าว มีลักษณะการดำรงชีวิตตามข้อใด จะสังเกตเห็นว่ามะลิหญ้าข้าวเป็นอะไรครับ เป็นอะไร ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ สามารถสร้างอาหารเองได้ นะครับ มันสามารถสร้างอาหารเองได้เพราะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของพืชนั่นเองดังนั้นพืชจึงสามารถสร้างอาหารเอง ได้ นะครับเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ ข้อที่4แมลงที่กัดกินหญ้า แมลงที่กัดกินต้นหญ้า และตายลง บนผืนดิน นะครับแมลงเนี่ยกัดกินหญ้าแล้วก็ตายลงผืนดิน ไม่นานก็มี ราเกิดขึ้นบนซากแมลง แมลงที่กินหญ้าแล้วก็ตายลงบนผืนดินสักพักก็มีเชื้อ ราเนี่ยเกิดขึ้นบนแมลง บนซากของแมลงจากข้อความดังกล่าวข้างต้นกล่าวถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตกี่กลุ่ม แมลงใช่ไหม อันแรกคือสิ่งมีชีวิตแมลง อันที่สองคืออะไรครับ หญ้านะต้นหญ้า และอีกอันนึงคือ รานั่นเอง ดังนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 3 กลุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือแมลงต้นหญ้าและก็รา ข้อที่ 5 ครับ ถ้าใช้การเคลื่อนที่ตัวเองของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์ ใช้การเคลื่อนที่นะครับ เป็นเกณฑ์ ข้อใดจำแนกถูกต้องเราก็เป็นไง เคลื่อนที่ได้กับเคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วข้อไหนถูกครับ ถ้าใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่ นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาทีละอย่าง จอกเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ครับ จอกเป็นพืชใช่ไหม จอกนี่เป็นพืช ดังนั้นต้นจอกสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองไหมครับ ไม่นะครับ มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองนั่นเอง บัวล่ะครับ บัวเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตนเองถูกต้องไหมครับ ถูก เห็นไหม ต้องพิจารณาทีละเกณฑ์เลยนะลูกนะ ต่อไปแหนนะจอกแหนนี่เป็นพืชนะแหนก็เป็นไง เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตนเอง ชบา นะชบาก็เป็นไง ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยตนเองนะครับ ดังนั้นคือกลุ่มนี้คือถูกไง บัวกับชบาเนี่ยเขาจัดอยู่ในเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตนเองก็เลยถูก แต่จอกกับแหนเนี่ยบอกว่าเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองก็เลยผิดนะ ดูดีๆนะวิธีการดู ผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นสัตว์ สัตว์นี้เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองไหมครับ เคลื่อนที่ได้ ข้อความนี้เลยถูกนั่นเอง ปลาทองเป็นสัตว์ แต่บอกว่าปลาไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตนเอง นี่แสดงว่าผิดนั่นเอง เห็นไหมครับ นกกางเขนเป็นสัตว์ นกกางเขนเป็นสัตว์ แสดงว่าสัตว์นี้เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง ข้อความนี้คือถูก กระบองเพชรเป็นพืช พืชกระบองเพชรเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตนเอง ถูกหรือผิด พืชก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้ แสดงว่าถูกนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่ 4 นั่นเอง โอเคนะครับ นักเรียนลองดูนะเกณฑ์การดูตารางนะครับ การจำแนกแยกแยะอย่างเงี้ย เวลาทำข้อสอบนักเรียนต้องคิดวิเคราะห์ออกมานะลูกนะ โอเคนะครับ ข้อ 6 สิ่งมีชีวิตข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มพืช เขาถามว่าอยู่ในกลุ่มพืชนะครับ ข้อที่ 1 เต่าหนอน ข้อที่ 2 ต้นถั่วเขียวผักบุ้ง 3 เห็ดหูหนู ต้นถั่วเขียวกระต่าย 4 ราในอากาศนกพิราบ และก็เห็ดหูหนู เป็นไง ก็คือพูดง่ายๆเขาถามว่าพืชอ่ะ ข้อไหนล่ะคือพืชทั้งหมดอ่ะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหม นะเขาถามถึงกลุ่มพืชทั้งหมดนะดังนั้นก็เลยต้องเป็นต้นถั่วเขียวผักบุ้งนะครับ ต้นถั่วเขียวกับผักบุ้งเป็นพืชที่เหลือมีสัตว์นะครับตัวนี้พืชมาอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ใช่ทั้ง3อย่างก็เลยผิดนั่นเองนะโอเคนะครับ นะคำตอบก็เลยเป็นข้อที่ 2 ต้นถั่วเขียวกับ ผักบุ้งนั่นเองครับ ข้อที่ 7 เขาให้ภาพมานะครับ แล้วเขาถามว่าสิ่งมีชีวิต A ได้แก่ข้อใด A เนี่ยคืออะไร โดยสิ่งมีชีวิต A เป็นไง ย่อยสลายซากพืชและสัตว์เมื่อตายลง A นี่ต้องย่อยสลายนะ พบได้บริเวณที่มีความชื้น และ A เนี่ยสิ่งมีชีวิต A เนี่ยเกิดบริเวณที่ชื้น และมีหน้าที่ย่อยสลายซากพืชสัตว์ที่ตายลง สิ่งมีชีวิต A ก็ได้แก่ อะไรล่ะครับ เห็ดอะมีบา กล้วยไม้ และก็พารามีเซียม อันไหนล่ะครับ นะคำตอบก็คือเห็ดนั่นเองนะครับคำตอบคือสิ่งมีชีวิต A ในที่นั้นก็คือ เห็ด เพราะเห็ดเนี่ยจะเกิดในที่มีความชุ่มชื้น และก็ทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่ตายลงนั่นเองครับ ข้อ 8 นะใช้ตารางนี้ตอบคำถาม 8 กับ 9 นะครับ โดยข้อ 8 เขาถามว่า สิ่งมีชีวิต P ได้แก่ข้อใด P คือตัวนี้ สิ่งมีชีวิต P ตัวนี้ ได้แก่อะไรก็มาดูแค่ กลุ่มนี้ดูแค่ P เนี่ยครับ เขาบอกว่า P เป็นพืช ไม่ได้ติ๊กว่าสัตว์หรือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชใช่สัตว์เลย ดังนั้นดูง่ายๆ P เป็นกลุ่มของพืชอันไหนล่ะคือพืช พูดถึงง่ายๆเลยว่าข้อนี้แค่เขาถามว่า ถามแค่ว่า P นี่คืออะไร นะ P คืออะไรแต่บอกมาติ๊กในเกณฑ์นี้บอกว่าเป็นพืชนะ ดังนั้นก็คืออันไหนล่ะพืชครับม้าวัว เห็ดเผาะและก็ผักกาดขาวนะครับส่วนที่เป็นพืชก็คือ อะไรครับนะ P นี่เป็นกลุ่มของพืชคืออะไรล่ะครับ ก็คือผักกาดขาวนั่นเอง นะ โอเคนะครับ ไปดูข้อ 9 ข้อ 9 ก็เหมือนเดิม ถ้าต้องจัดจำแนก สิ่งมีชีวิต Q โดยเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิต Q เนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นใยสีดำนะเป็นเส้นใยสีดำ เจริญเติบโตบนไหน Q เนี่ย นะสิ่งมีชีวิต Q เนี่ยเป็นเส้นใยสีดำเจริญเติบโตบนแผ่นขนมปังที่วางไว้ บนโต๊ะเป็นเวลานาน 5 วัน หลังจากสิ่งมีชีวิต Q เนี่ย เขาถามว่า สิ่งมีชีวิต Q จะจัดจำแนกอยู่ในกลุ่มเดียวกับใครเนี่ย กับใคร นะ นักเรียนก็ต้องดูว่าสิ่งมีชีวิต Q เนี่ยเป็นเส้นใยสีดำ ชอบเจริญเติบโตในขนมปัง นะครับที่ทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้ว นะการที่ทิ้งขนมปังไว้เป็นเวลานานๆแล้วก็เกิดเส้นใย นั่นแสดงให้เห็นว่า สิ่งมีชีวิต Q ก็คือ เชื้ออะไรครับ ถูกต้องครับนะก็คือเชื้อราตัวหนึ่งนี่ เห็นไหม พอทิ้งไว้5วันเห็นไหมเกิดเป็นเชื้อราเกิดขึ้น ดังนั้นก็ตระกูลเดียวกันกับใครครับ ราบน เมล็ดนะครับเมล็ดถั่วลิสงนั่นเองเห็นไหมเหมือนกันเลยเนี่ยเชื้อรานะอันนี้คือเขาถามในลักษณะเชิงวิเคราะห์อีกนะครับ เห็นไหมนักเรียนต้องคิดให้ได้ นะ ที่จริงเขาจะถามง่ายๆก็ได้ว่าขนมปังที่ขึ้นราเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มไหนเนี่ย ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะครับเป็นกลุ่มเดียวกันกับอะไรในโจทย์ก็คือราบนเมล็ดถั่วลิสงนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ข้อที่ 10 มีโยเกิร์ตมีเทมเป้ มีวุ้นมะพร้าวเขาถามว่าเป็นอาหารที่ผลิตได้จากสิ่งมีชีวิตกลุ่มใด กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์กลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์และกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ นะครับก็ต้องมาพิจารณาดูทีละประเด็นว่าไอ้เจ้าโยเกิร์ตหรือไอ้เทมเป้หรือวุ้นมะพร้าวเนี่ย นะ นี่มันมีลักษณะอย่างไงโยเกิร์ตเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะกับวุ้นมะพร้าวเทมเป้นะครับเทมเป้ครูไปหาข้อมูลมาให้ว่าเทมเป้นี่เป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย เทมเป้เป็นอาหารที่ได้จากการหมักถั่วเหลืองด้วยราชนิดหนึ่ง นะครับด้วยเชื้อราชนิดหนึ่ง นะครับไลโซปัสโอลิโกสปอรัสนะครับเชื้อราตัวนี้ แสดงว่า มันเจริญเติบโตโดยใช้อะไรเนี่ยเชื้อราใช่ไหมผลิตจากเชื้อรา ใช่ไหมครับ นะ ส่วนเจ้าโยเกิร์ตกับเจ้า วุ้นมะพร้าวนะครับ เจ้าโยเกิร์ตกับวุ้นมะพร้าวเนี่ย จะผลิตจากจุลินทรีย์นะครับนะจะผลิตจากจุลินทรีย์ตัวหนึ่ง ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือเจ้าจุลินทรีย์กับเจ้าเชื้อราเนี่ยก็คือกลุ่มของอะไรครับ กลุ่มของสิ่งที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นั่นเอง โอเคไหมครับนะหลังจากนั้นให้นักเรียนรวมคะแนนนะครับ ส่วน 10 เต็ม 10 ได้เท่าไหร่ ใครผ่านครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 5 ขึ้นไป ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ผ่าน ใครได้ 90 นี่ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับ ส่วนใครได้เต็มเลยโอ้โห ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ บางคนอาจได้คะแนนน้อยนะครับ นักเรียนอาจกลับย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณครูได้อธิบายนะครับ แล้วนักเรียนก็กลับมาทำใหม่ได้นะครับ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ นักเรียนครับ หรือยังไม่เข้าใจอะไรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปสื่อวิทยาศาสตร์ประถมศึกษากับครูสุวิทย์ทาง Facebook และใน YouTube นะครับ ใน YouTube ก็พิมพ์เข้าไปว่าเรียนวิทย์นะครับ เรียนวิทย์คิดสนุกกับครูสุวิทย์นะครับ ก็จะได้เห็นเพื่อนๆนะครับ พี่ๆ แล้วก็น้องๆเราทำกิจกรรมนะครับ ในสถานการณ์ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดนะครับคุณครูก็ได้บันทึกกิจกรรมการเรียนการสอนไว้นะครับ นักเรียนสามารถกดให้กำลังใจกดแชร์นะครับ กดให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ติดตามนะครับ ไม่พลาดการติดตามสำหรับคลิปแต่ละคลิปที่คุณครูได้ลงไปนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนไปศึกษาได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับกิจกรรมเรียนวิทย์คิดสนุกกับครูสุวิทย์ในวันนี้นะครับ คุณครูสุวิทย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ช่วยดูแลน้องๆนะครับกำชับเรื่องการเรียนของน้องๆ แทนคุณครูสุวิทย์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ที่ตั้งใจเรียน ฝึกความมีวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะครับสำหรับวันนี้ครูสุวิทย์ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ